นี่ผมพาท่านผู้ชมไปที่ อำเภอหนึ่งฮะศรีมหาโพธิ์ ไปดูฮะนักการเมืองคนหนึ่งอันนี้ดังกันในโลกโซเชียลเลยนะครับแล้วมีกริยาอย่างไรแล้วผิดกฎหมายหรือไม่ไปดู นี่ฮะ ชายเสื้อเหลืองขวามือครับ ถีบเขาผลักเข้าไปแล้วนี่น้องผู้หญิงฮะ บางท่านบอกว่านี่แมนเหลือเกินครับ นี่ฮะดูสิครับ ถีบฮะ เขาบอกว่าสืบเนื่องจาก รถเบนซ์ที่เห็นหน้าจอนี้ ขับปาดฮะ แล้วยังไม่พอไปพูดจาดูหมิ่นเขาอีกฮะเดี๋ยวดูเสียงชัดๆอีกช่วงหนึ่งเห็นแล้วโอ้โหเจ็บปวดใจเหลือเกินฮะ ที่กันแชร์กันมากเหลือเกินเช่นเดียวกันเดี๋ยวไปดูฮะ
มึงอย่าคิดว่ากูไม่กล้านะ กูไม่ได้กลัวหรอก มึงแชร์ไปเลยตบผู้หญิงไงมันเป็นเนี่ย
นี่ฮะ
บอกหัวไม่
โอ้แมนบูดมากเลยท่านผู้ชมฮะอันดับแรกก่อนผิดที่ไปถีบเขาอย่างนี้ก็ฐานทำร้ายร่างกายนะฮะโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และยิ่งเป็นการดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้านะก็ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา393โทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนี้แล้วทางผู้เสียหายนะครับมีสิทธิ์เรียกร้องทางแพ่งได้นะครับหลังจากที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแล้วพนักงานสอบสวนมีคำสั่งฟ้องส่งให้อัยการนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องศาลเราก็ไปเขียนคำร้องตามปวิอาญามาตรา 44/1 เพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาในส่วนแพ่งไปกับคดีอาญาได้เลยไม่ต้องฟ้องใหม่ครับ